ช้าก่อนนี่รางวัลของเจ้าข้าเคยกล่าวไว้แล้วว่าหากเจ้ามารับใช้ข้าข้าจะตอบแทนให้เจ้าอย่างดี ณหนึ่งล้านแม้แต่ชั่วชีวิตข้าข้าก็ไม่มีทางทำเงินได้มากขนาดนี้แน่ ขอบคุณนายท่านตั้งแต่วันนี้หากท่านต้องการให้ข้าทำสิ่งใดซุนเฉียนผู้นี้พร้อมทำแม้ต้องตายก็ตาม ดีเช่นนั้นข้าจะออกไปข้างนอกก่อนไปจัดการกับคนที่อยู่หน้าประตูด้วยขอรับ อาจารย์ลู่ปรมาจารย์หยางซวนกลับมาแล้วสถาบันหงเทียนชั้นเรียนลู่ซุนกลับมาแล้วหรือ ใช่แล้ววันนี้ปรมาจารย์หลิวและคนอื่นๆก็ไปเยี่ยมเยือนมาแม้แต่ฟาบาเฉินจือก็เสด็จไปพร้อมกับพวกเขาด้วยหลังจากที่เข้าไปไม่นานปรมาจารย์ทั้งสามก็กลับออกมาและดูนับถือมากด้วยดูเหมือนว่าปรมาจารย์หยางจะมีระดับที่สูงกว่าปรมาจารย์หลิวและท่านอื่นๆเป็นแน่ หาสูงกว่าปรมาจารย์หลิวเช่นนั้นก็ปรมาจารย์ระดับสองดาวไม่ใช่หรือ ไปเตรียมตัวให้พร้อมพวกเราไปเยี่ยมเยือนเขากันเฮ้อเฮ้อหากข้าต้องตามปรมาจารย์หยางได้แล้วก็ข้าต้องพุ่งทะยานราวกับติดปีกเป็นแน่ ช้าก่อนพี่ลู่ข่าวการกลับมาของปรมาจารย์หยางแพร่กระจายออกไปแล้วมีคนอีกมากมายต่างอยากขอเข้าพบปรมาจารย์หยางเกรงว่าอาจจะไม่ถึงคราวของเราเสียที และหากต้องการเข้าพบต้องจ่ายสามล้านเหรียญทองล่วงหน้ามิเช่นนั้นไม่มีทางได้ก้าวข้ามประตูไปได้แน่เงินจำนวนนั้นมันเยอะมากแม้แต่พ่อของข้าก็ไม่เต็มใจควักเงินจ่ายเลยข้าเกรงว่า สามล้านแม้เราจะเป็นอาจารย์ดาวเด่นแต่เราก็มีเงินเดือนเดือนละสองถึงสามพันเท่านั้นสามล้านนี่มัน เฮ้อเฮ้อไม่ต้องกังวลไปแม้ว่ามีกฎเกณฑ์ว่าจะต้องจ่ายสามล้านเหรียญทองล่วงหน้าเพื่อเข้าพบทว่าแต่ละคนก็มีเกียรติยศเป็นของตัวเองไม่มีใครจ่ายต่อหน้าหรอกเพราะฉะนั้นหากไม่พูดก็ไม่มีใครรู้ เจ้าหมายถึงให้เราแฝงตัวเข้าไปงั้นหรือทำแบบนั้นไม่ดีนะเพราะอีกฝ่ายไม่ได้โง่หากไม่จ่ายเงินก็ไม่มีทางได้ผ่านประตูเข้าไปเลย ไม่ใช่แฝงตัวทว่าด้วยชื่อเสียงและเกียรติยศของอาจารย์ดาวเด่นเราจะข้ามขั้นตอนเหล่านั้นโดยตัวตนของพวกเราทั้งสองคนใครบ้างในอาณาจักรจะไม่ไหวหน้าตราบใดที่เจ้าหาคนรับรองที่มีอำนาจได้เรื่องนี้ก็ง่ายนัก ปรมาจารย์น่ะต้องอยากมีลูกศิษย์อยู่แล้วและพวกเราคืออาจารย์ชื่อดังของอาณาจักรเทียนซวนเฉียวนะพวกเรามีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดแล้วเพียงแค่เราเรียบเรียงสมุดแนะนำตัวให้ดีนำเสนอความสำเร็จของพวกเราให้โดดเด่นบางทีก็อาจจะตอบตกลงทันทีก็ได้ เงินสามล้านอะไรความหมายสิ่งที่เราต้องทำคือการหาทางส่งสมุดแนะนำตัวให้ได้ส่วนเรื่องเหรียญทองไว้ทีหลังเออนี่ หากเจ้าต้องการเป็นปรมาจารย์เจ้าไม่เพียงต้องแข็งแกร่งเท่านั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเจ้าต้องถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียนพวกเราล้วนแต่มีลูกศิษย์จำนวนมากด้วยประวัติที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอันใดพี่ลู่ดูเหมือนว่าเจ้าจะตื่นเต้นเกินไปนะ หากไม่ได้ผลก็แค่เชิญเขามาดูการประเมินอาจารย์ในอีกไม่กี่วันนี้ก็ได้ มาดูข้าบทขยี้จางสวนยังไงล่ะ เมื่อเขาเห็นความโดดเด่นของข้าแล้วเขาจะต้องยอมรับข้าเป็นลูกศิษย์เป็นแน่ ก็สมเหตุสมผลดีด้วยสถานะอาจารย์ดาวเด่นของเรา มันน่าจะง่ายเพียงแค่ส่งสมุดแนะนำตัวไป บางทีเราอาจจะไม่ต้องจ่ายเงินเลยก็ได้ การประเมินอาจารย์ในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสดี หากปรมาจารย์หยางซวนมาดู เขาต้องเห็นแววในตัวลู่ซุนแน่นอน และรับลู่ซุนเป็นศิษย์ตราบใดที่ทำสำเร็จข้าก็มีหวังเช่นกัน ก็แค่นั้นเตรียมตัวให้พร้อม เราจะไปเข้าพบปรมาจารย์หยางกัน ตกลงไปกันเถอะ ณสหพันธ์นักปรุงยา มาแล้ว คารวะนักปรุงยาหงหยุน เออ โอ้เฮ้จางซวนอยู่ไหนล่ะ เออ นักปรุงยาจางไม่ได้อยู่ในเมืองหลวง เลยยังไม่ได้มา ล้อเล่นหรือไงกัน ครั้งนี้นอกจากยาปลดปล่อยพลังหยินและเลือดแร่ยักษ์ที่อยากซื้อแล้ว ข้าต้องตรวจสอบจางซวนผู้นี้ด้วยโตวาทีเป็นธรรมเนียมที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ มีกฎเกณฑ์เฉพาะ ข้าอุตส่าห์มาด้วยตัวเอง แต่เขากลับไม่อยู่ที่นี่เนี่ยนะ นำผลึกบันทึกของวันนั้นมาให้ข้า ข้าพบว่ามีการกระทำที่ไม่เป็นกลาง ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการโต้วาทียาวันนั้นต้องโดนลงโทษ ขอรับนักปรุงยาหงหยุน นี่คือผลบันทึกของวันนั้นขอรับ หากพบว่าไม่มีคุณสมบัติข้าจะปลดเขาทันที เริ่ม นี่คือจางส่วนงั้นหรือ ประธานโอหยางท่านเป็นถึงผู้อาวุโสของสมาพันธ์เหตุใดถึงได้หลงเชื่อมันกัน มันจะเป็นไปได้อย่างไรกันที่จะผ่านการโต้วาทีทั้งที่ยังเยาว์วัยเช่นนี้ ทีแรกข้าก็คิดเช่นนั้น เอาเช่นนี้ดีไหมนักปรุงยาทุกคนในที่นี้ ตราบใดที่ข้ากล่าวผิดข้าจะยอมแพ้ทันที โอหัง แม้แต่ข้ายังไม่กล้ายืนยันหาข้อบกพร่องจากนักปรุงยาระดับหนึ่งดาวเลย เขาเป็นเพียงศิษย์นักปรุงยากับกล้ากล่าวงั้นหรือ ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำจริงๆเดเดี๋ยวก่อนนะ นี่ ความรู้ระดับนี้มักจะถูกใช้โดยนักปรุงยาระดับสูงเท่านั้น พวกเขาจำเป็นต้องรู้รายละเอียดของเตาหลอมก่อน แต่จู่ๆศิษย์นักปรุงยากลับพูดมันออกมา และยังกล่าวอย่างละเอียดชัดเจนอีกด้วย นักปรุงยาหงหยุน หลังจากจบการโต้วาทีนี้ข้าได้นำเอกสารเตาหลอมนี้มาตรวจสอบและเปรียบเทียบอย่างละเอียดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักความหนา ช่วงเวลาที่ถูกสร้างจำนวนการขนย้าย และชนิดยาที่ถูกหลอมในนั้น นักปรุงยาจางกล่าวได้อย่างถูกต้อง และไม่มีข้อผิดพลาดแม้แต่น้อยขอรับ และเราได้ทำการทดลองแล้ว มันใช้เวลาหนึ่งก้านธูปสามสิบสี่ลมหายใจเพื่อให้ความร้อนแผ่ซ่านไปทั่วเตา ซึ่งมันไม่มีความแตกต่างเลย มีข้อบกพร่องสิบสามส่วน ล้มเหลว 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 นะนี่มันเป็นไปไม่ได้ ตามที่จางซวนกล่าวไว้ เราได้ทำการทดสอบในภายหลัง และข้อบกพร่องที่เขากล่าวไว้นั้นไม่ผิดเลยแม้แต่น้อยขอรับ นี่คือบันทึกการทดสอบของเรา เชิญดูได้เลยขอรับ บันทึกการทดสอบงั้นหรือหากบันทึกทุกขั้นตอนอย่างละเอียดบางที นี่จำลำดับขั้นตอนของสมุนไพรทั้ง สี่สิบเจ็ด ชนิดได้ทั้งยังอธิบายทุกขั้นตอนได้อย่างละเอียดรวมไปถึงประสิทธิภาพที่สูญเสียแม้จะเป็นข้าก็ยังทำไม่ได้ถึงขนาดนี้เลยแต่เจ้าเด็กนี่กลับทำได้ ท่านปรมาจารย์โอหยางนักปรุงยาจางซวนมาขอเข้าพบขอรับ นี่คือผู้ชายที่มีสีหน้ามั่นใจผู้นั้นงั้นหรือเออนักปรุงยาหงหยุนระวังด้วยนั่นมัน แตกเรียบร้อย ผลึกบันทึกเพียงอันเดียวในสมาพันธ์ของข้า สวัสดีประธานโอหยางของที่ข้าสั่งมาถึงแล้วงั้นหรือ มาถึงแล้วนักปรุงยาหงหยุนเพิ่งนำมาส่งเองแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากันแน่ นักปรุงยาจางซวนหากมีเวลา เจ้าคือใคร ข้าน้อยหงหยุนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการปรุงยาเล็กน้อยหวังว่าปรมาจารย์จางซวนจะชี้แนะข้าได้ ไม่มีเวลาข้าไม่ใช่อาจารย์ของเจ้านะหากเจ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ไปหาอ่านหนังสือเอาซะไม่ใช่มาถามข้าหรือไม่ก็ไปรบกวนคนอื่นเถอะ นักปรุงยาจางนักปรุงยาหงหยุนผู้นี้คือนักปรุงยาระดับสองดาวที่ถูกส่งมาจากสมาพันธ์หลักเชียวนะเฮ้นักปรุงยาระดับสองดาว ตกลงเชิญถามมาได้แต่เร็วหน่อยนะข้ากำลังรีบ นักปรุงยาจางเอ้ยนั่นมันนักปรุงยาระดับสองดาวเลยนะเฮ้ยเขาถูกส่งมาที่นี่เพื่อทดสอบเจ้านะแต่เจ้ากลับบอกว่าเจ้ากำลังรีบหากนักปรุงยาหงหยุนให้คำตอบเจ้าว่าไม่มีคุณสมบัติเขาสามารถเพิกถอนตำแหน่งของเจ้าได้เลยนะ ในระหว่างปรุงยาฟื้นฟูลมหายใจระดับหนึ่งมักจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองออกมาเสมอข้าอยากถามว่าปัญหานี้ควรแก้อย่างไร ทั้งที่เป็นนักปรุงยาระดับสองดาวเรื่องแค่นี้ก็ยังไม่รู้อีกงั้นหรือยาฟื้นฟูลมหายใจสามารถฟื้นฟูพลังงานที่เสียไปของมนุษย์ให้กลับมาได้สมุนไพรหลักๆคือหญ้าโต๊ะขาวพืชชนิดนี้มีสีขาวเมื่อผสมกับพลังปราณของมนุษย์จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนปัญหานี้ไม่ได้มาจากตัวสมุนไพรแต่มาจากพลังปราณของมนุษย์ผู้นั้นที่เจือปนมากเกินไป หากพลังปราณบริสุทธิ์เรื่องเช่นนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นหากไม่ต้องการให้ยาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก็ง่ายๆใส่หญ้าตะวันเขียวเพิ่มลงไปในระหว่างปรุงยาสิ่งนี้จะช่วยดูดซับเอาสิ่งเจือปนในพลังปราณเพื่อป้องกันไม่ให้หญ้าโต๊ะขาวเปลี่ยนเป็นสีเหลือง บัวบริสุทธิ์ซึ่งเป็นสมุนไพรหลักที่มีรสขมแต่หากใส่ชะเอมเข้าไปจะทำให้ส่วนผสมไม่เสถียรปัญหานี้ควรแก้อย่างไร รสขมของบัวบริสุทธิ์มาจากเม็ดสีเหลืองทองที่อยู่ตรงส่วนยอดซึ่งมันไม่มีประโยชน์ในการปรุงยาก็แค่เอามันออกก็พอไม่จำเป็นต้องใส่อะไรเพิ่มไม่เพียงแต่เม็ดยาจะไม่ขมแต่มันยังออกรสหวานอ่อนๆไม่ต้องใส่ชะเอมเพิ่มลงไปมิเช่นนั้นเตาปรุงยาจะระเบิด นี่เจ้าเป็นนักปรุงยาระดับสองดาวจริงงั้นหรือเหตุใดเรื่องแค่นี้จึงไม่รู้กันเล่านี่จะซื้อตำแหน่งมาหรือไง เออเอาล่ะแค่ปัญหาพวกนี้คำตอบมีอยู่ในห้องสมุดชั้นสูงของสมาพันธ์ว่างๆก็หาเวลาไปอ่านเพิ่มเติมซะนะแล้วก็ของของข้าล่ะ อ่ะเอ๋อ่านเพิ่มเติมอย่างนั้นหรือข้ากำลังทดสอบเจ้าอยู่นะเฮ้ยข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อขอคำชี้แนะจากเจ้าเจ้านี่
เอาของที่ข้าสั่งออกมาได้แล้วข้าต้องไปแล้ว
ช้าก่อนข้ายังมีคำถามอีกตราบใดที่เจ้าตอบมันได้ข้าก็จะไม่ถามเจ้าอีกแล้วและ จะมอบยาปลดปล่อยพลังหยินและเลือดแรดยักษ์ให้โดยไม่คิดเงินแม้แต่นิดเดียว
เออเอ๋ให้ยาปลดปล่อยพลังหยินกับเลือดแรดยักษ์ฟรีงั้นหรือ อ่าฮะจะพูดแล้วนะนักปรุงยาระดับสองดาวเป็นคนกล่าวเองนะพูดแล้วอย่าคืนคำล่ะตอนนี้ข้ามีเรี่ยวแรงแล้วรีบถามคำถามมาได้เลย
เจ้านี่เมื่อครู่นี้ตาเกือบจะปิดอยู่รอมาล่อแล้วแต่พอบอกว่าให้โดยไม่คิดเงินนี่ตาสว่างเชียวนะ คำถามคือเมื่อข้าปรุงยาฟื้นฟูชีวิตมักจะลงเอยด้วยการที่เตาปรุงยาระเบิดทุกครั้ง ยาฟื้นฟูชีวิตนี่คือยาระดับสองชั้นยอดแม้แต่นักปรุงยาระดับสามดาวยังไม่สามารถปรุงมันได้อย่างง่ายดายแต่นักปรุงยาหงหยุนกลับถามคำถามเช่นนี้กับนักปรุงยาระดับหนึ่งดาวเนี่ยนะ
ยาฟื้นฟูชีวิตงั้นหรือหนังสือที่เคยอ่านมาทั้งหมดไม่เห็นจะมีชื่อยาประเภทนี้เลยเป็นเพราะข้ายังหาไม่เจอหรือว่ายามันหายากกันแน่ เอาเถอะถึงจะเกินขีดจำกัดที่รู้มาแต่แค่ใช้ห้องสมุดวิถีสวรรค์ก็จบเจ้าควรปรุงยาให้ข้าดูเพื่อดูว่าเกิดปัญหาที่ตรงไหน
ตกลง เช่นนั้นข้าจะเริ่มแล้วข้าแนะนำให้เจ้าตั้งใจดูให้ดี หืม
ยาฟื้นฟูชีวิตนี่เพียงแค่เริ่มปรุงยาก็เริ่มส่งกลิ่นออกมาแล้ว รู้สึกสบายตัวมากคลายอาการเมื่อยล้าได้ดี
เฮ้ยจอ ฟึบ เสร็จแล้วบอกข้าทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่เจ้าเป็นนักปรุงยาระดับสองดาวจริงดิ
เจ้า หมายความว่ายังไง